สวัสดีครับ โครงการคนละครึ่งรอบเก็บตกนะครับ รอบนี้เก็บตกจริงๆนะครับ มีแค่ 1.3 ล้านสิทธิ์เท่านั้น เปิดให้ลงทะเบียน 20 มกราคม 2564 ตั้งแต่ 06.00 น. เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เงื่อนไขก็คือเป็นมีบัตรประชาชนนะครับ เป็นบุคคลสัญชาติไทย 2 อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 3 ไม่เคยได้รับสิทธิ์ คนละครึ่งนะครับมาก่อน 4 ก็คือเป็นผู้ที่ไม่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 5 ไม่ได้จะใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนเพื่อลดหย่อนภาษีปี 2563 นะครับ ก็ได้รับสิทธิ์ สวัสดิการ 3,500 บาท 2 ใช้ผ่านโครงการคนละครึ่งนะครับ รัฐออกให้วันละ 150 บาท ต่อวันนะครับ แล้วก็ ซื้อผ่านแอป นะครับ ผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ วิธีการลงทะเบียนก็เข้าไปที่ www.konlakhrueng.com นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปเลือกที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ แล้วก็ไปเลือกปุ่มสีแดงนะครับสำหรับประชาชน เลือกลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปอ่านหลักเกณฑ์นะครับ เงื่อนไขของโครงการ ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งอาจจะเยอะนิดนึง ก็ใครไม่อยากอ่านก็ไล่ลงมาจนสุดท้ายก็ได้แล้ว แล้วก็ไปกด ยืนยันนะครับ ตรงบรรทัดล่างๆท้ายสุดนะครับ หลังจากยืนยันเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเข้าไปใส่ชื่อนามสกุลนะครับ มีคำนามด้วยนะ นายนางสาวนะครับ รหัสบัตรประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ซึ่งต้องเตรียมให้เรียบร้อยแล้วก็ให้พร้อมนะครับ หลังจากกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้คลิกที่ตรงลงทะเบียน มันก็จะให้เราเข้าไปตรวจสอบข้อมูล การลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงเรียบร้อยก็กดยืนยันนะครับ หลังจากนั้นระบบจะส่งรหัส OTP เป็นตัวเลข 6 หลักนะครับ เพื่อให้เรากรอกรหัสแล้วก็กดยืนยัน ซึ่งเมื่อยืนยันเสร็จแล้วเนี่ย ระบบจะแจ้งได้รับข้อมูลลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว และรอ SMS เพื่อยืนยัน ภายใน 1-3 วันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมโหลดแอปเป๋าตังไว้รอนะครับ